สวัสดีครับ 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 อาจมีแค่พอเพียงเรียบเรียงร้อยดวงใจ ให้ชีวิตไทยไทยดูงดงาม
ผ่านมาถึงวันใหม่ เปลี่ยนแปลงเหมือนกันไป แข่งขันเพื่อฝันไกล เดินคนละทาง
อยากอยู่ด้วยรักและผูกพัน ดื่มด่ำเปี่ยมสีสันสดใส ก็เกิดชีวิตไทยขาดเหลือยังเกื้อกูลแบบอย่างที่สมบูรณ์ พร้อมเพียงผูกพันด้วยเรายังเป็นคนไทยที่มีใจดวงเดียวกันพ่อที่มีคือพระองค์จะรักกันไว้ไม่ไหวหวั่นก้าวเดินไป ในหนทางพอเพียง มืดมนไม่ลืมตาผ่านมาก็ให้อภัยโกรธคืนบ้างเลือนไป ลืมทุกอย่าง
อยู่กันด้วยพอดี ต่างมีด้วยพอใจ อิ่มเอมเพราะการให้ใจนั้นกระจาย
บัดเราด้วยรักและผูกพัน ดื่มด่ำเปลี่ยนสีสันสดใส ก็เกิดชีวิตไทยขาดเหลือยังเกื้อกูลแต่อย่างที่สมบูรณ์ พร้อมเพียงผูกพันด้วยเรายังเป็นคนไทยที่มีใจดวงเดียวกันพ่อที่มีคือพระองค์จะรักกันไว้ไม่ไหวหวั่นก้าวเดินไป ในหนทางพอเพียง อยากส่งความงดงามอยากส่งด้วยหัวใจ ไกลหรือไกล ก็เกิดในพริบตาอยู่ที่ไหนจะอย่างไร เรารักกัน ก็เพื่อชีวิตไทยขาดเหลือยังเกื้อกูลแบบอย่างที่สมบูรณ์ พร้อมเพียงผูกพันด้วยเรายังเป็นคนไทยที่มีใจดวงเดียวกันพ่อที่นี้คือพระองค์ท่านรักกันไว้ไม่ไหวหวั่นก้าวเดินไป ในหนทางพอเพียง ก็เพื่อชีวิตไทยขาดเหลือยังเกื้อกูลแบบอย่างที่สมบูรณ์ พร้อมเพียงผูกพันด้วยเรายังเป็นคนไทยที่มีใจดวงเดียวกันพ่อที่นี้คือพระองค์ท่านรักกันไว้ไม่ไหวหวั่นก้าวเดินไป ในหนทางพอเพียง ในหนทางพอเพียง สวัสดีทุกคนอีกรอบนะครับผม
ครับสวัสดีนะครับ
พวกเราจาก True Fantasia ครับผม
ค่ะแล้วเพลงเมื่อกี้ที่จบไปนะคะเป็นหนึ่งเพลงดีๆที่ทางค่าย True Fantasia ของเราได้แต่งขึ้นมาเพื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของพวกเรานะคะ
ใช่ครับก็มีชื่อเพลงว่าก้าวไปในหนทางพอเพียงนะครับ
ค่ะวันนี้พวกเราก็ขอเป็นตัวแทนศิลปิน AF นะคะมามอบความสุขให้กับทุกๆท่านที่ณลานพาร์คพารากอนแห่งนี้ด้วย
ใช่ครับผม
ค่ะวันนี้เราเตรียมขนเพลงมากันเต็มเลยเป็นเพลงรักเพื่อพ่อนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะเราจะเริ่มจากใครกันก่อนดีคะ
เริ่มจากใครดีล่ะครับ
เริ่มจากใครคะ โอ้ยอันนั้นเราต้องเก็บไว้สุดท้ายสิคะ
อ่า
โอ้ยเราเริ่มจากคนนี้ไม่ได้ค่ะเราต้องเก็บไว้สุดท้าย
ใช่ใช่ใช่
<laughs> ผิด
เริ่มจากต้นแล้วกันครับ
ค่ะเราเริ่มจากต้นดีกว่าเพลงกำลัง
เริ่มจากเรา